ผืนป่าที่มีเสือโคร่ง ถือได้ว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่อยู่ระดับเหนือสุดของห่วงโซ่อาหาร ทำหน้าที่ควบคุมจำนวนสัตว์กีบ เพื่อความสมดุลของป่า ในปัจจุบันมีเสือโคร่งอยู่ในพื้นที่ป่าราว สองร้อยห้าสิบ ตัว จากพื้นที่ป่าที่มีอยู่ทั้งหมดของประเทศไทย เสือโคร่งจัดเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครอง และเพื่อให้สังคมตระหนักถึงการอนุรักษ์เสือโคร่ง หยุดล่า หยุดค้า รวมทั้งหยุดทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย การประชุมว่าด้วยเรื่องเสือโคร่งที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ในคริสตศักราช สองพันสิบ จึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเสือโคร่งโลก เพิ่มพื้นที่ป่าให้อุดมสมบูรณ์ ฟื้นฟูจำนวนประชากรเสือโคร่ง เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ระหว่างสัตว์นักล่ากับเหยื่อ และสิ่งแวดล้อม